ไม่หนำใจ โอ้
นะครับผมนี่อาจจะทำได้ไม่ทุกเชือกนะครับผมก็
ไม่ว่าชาติ
บางเชือกก็ถือว่าทำได้บางเชือกก็นะครับทำไม่เป็นนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับทุกเชือกจะต้องทำได้นะครับก็คือการนั่งโพสท่า action สวยๆงามๆนี้นะครับผม
บ้านเราใครๆเขาก็รู้จัก มีช้าง
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องช้างทักทายทุกเชือกด้วยนะครับผมก็ช่วงแรกเนาะนะครับ ผมก็แนะนำชื่อแนะนำตัวเองนะครับ ออกมายืดเส้นยืดสายนะครับ ประเดิมก่อนนะครับผมแล้วช่วงนี้นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจอยากจะลงมาจับมาสัมผัสนะครับ มาถ่ายรูปคู่กับน้องช้าง เรียนเชิญได้เลยนะครับช่วงนี้ให้เวลานักท่องเที่ยว 1 นาที
เออสวยจ้าเออบอยขาด้วย
สุรินทร์เป็น
นะครับการแสดงช้างของเรา
เออ
1 ชั่วโมงโดยประมาณเนาะนะครับผมก็แต่ละช่วงแต่ละตอนก็จะมีช่วงพักเบรกแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวได้นะครับทักทายได้ลงมาถ่ายรูปนะครับมีรางวัลน้ำใจอยากจะมอบให้กับน้องช้างช่วงนี้ก็นะครับตามอัธยาศัยก็แล้วกันนะครับ
จุ๊บแจงสวัสดีทักทายค่ะ เอ๊ะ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 คัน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  เอ๊ะเอ๊ะคันคัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ พอเพิ่งอาบน้ำมาได้ใหม่ๆโอ้โอ้โอ้ตึ้งโอ้
เชิญได้เลยนะครับลงมาจับมาสัมผัสนะครับถ่ายรูปคู่ได้นะครับทางศูนย์โคชศึกษาของเรานะครับมีแปรงนะครับเป็นอาหารช้างจำหน่ายถุงละ
ยโอ้ย โอ้ ย โอ้ ย โอ้ ย
20 บาทนะครับก็สามารถซื้อเสร็จแล้วมาป้อนให้กับน้องช้างได้
เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆ โอ้ย
จุ๊บแจงทำอะไรครับผมเขาทักทายเสร็จแล้วเขารับทิปหมดแล้ว จุ๊บแจงบอกว่าที่บ้านหนูไม่มีทรายค่ะอาศัยทรายลานแสดงเล่นไปก่อน อาบน้ำมาเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำใหม่นะครับ
ความประทับใจ
นะครับผมก็
อาบน้ำมาเพื่อคลุกทรายนะคะ
ถือว่าฟรีสไตล์ตามสบายกันแล้วกันนะครับ ช่วงแรกนะครับผมให้เวลานักท่องเที่ยวกับนักแสดงของเรา1 นาทีนะครับ ก่อนที่จะได้รับชมรายการโชว์ชุดต่อไปเนาะนะครับการแสดงช้างของเราก็นะครับผม1
อาแจงเขาให้เวลาเล่น1 นาทีนะลูก
ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่านะครับพอสมควรเลยนะครับ
ขอให้เวลาจุ๊บแจงเล่น1นาทีนะคะ ในการเล่นทรายครั้งนี้แล้วก็จะพาไปอาบน้ำใหม่ ไปหาแม่หมวยแบบนี้ไหมลูก แม่หมวยจะตกใจหรือเปล่า โอ้ โอ้ยังไม่พอใจยังไม่หนำใจ โอ้ จริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของโชว์นะคะ โอ้
ความรักความจริงใจ
เจบอก เป็นส่วนหนึ่งของโชว์หนูค่ะ
วัฒนธรรมน่าหวงแหน
อ่ะเสร็จแล้วพอใจแล้วไปแล้ว
ไม่ใครได้ลองได้สัมผัสไม่ว่าชาติ
พอใจแล้วไปแล้วเด้
ต้องหลงไหลในความงดงามไม่อาจจะลืม้ราวความประทับใจใน
อ โอ ไปแล้ว
สุรินทร์บ้านเราใครเขาก็รู้จัก
<laughs> เดี๋ยวไปกินอ้อยก่อนนะคะหิวแล้ว
มีช้างน่ารักตัวใหญ่ใจดีผู้คนบ้าน